แหลงสักหิดสกิดข่าว
เปิดพื้นที่ให้ชาวฟรีแลนซ์ดีลงานผ่านแพลตฟอร์มคนทำงาน ดอท ดี โอ อี ดอท จี โอ ดอท ที เอช จ้า สวัสดีจ้าวันนี้น้องสาวหนุ่ยมีข่าวดีสำหรับคนที่กำลังมองหางานสำหรับพี่น้องชาวฟรีแลนซ์มาบอกกันเพราะว่ากรมการจัดหางานเขาได้พัฒนาแพลตฟอร์มคนทำงานให้เป็นแหล่งบริการงานอาชีพอิสระครอบคลุมทุกอาชีพในสิบหมวดงานหลักประกอบด้วย หนึ่ง Graphic and Designer การตลาดและโฆษณาพิมพ์เขียนแปลภาษาภาพและเสียงเว็บโปรแกรมมิ่งปรึกษาและแนะนำการให้บริการรับทำสินค้าและอาหารงานช่างนอกสถานที่การสอนโดยให้บริการผ่านเว็บไซต์คนทำงาน ดอท ดี โอ อี ดอท จี โอ ดอท ที เอช จ้าซึ่งทั้งหมดนาก็จะเป็นประโยชน์แก่ผู้ประกอบอาชีพอิสระคนที่ต้องการใช้ทักษะความสามารถหารายได้เสริมมาประกาศรับจ้างทำงานรวมทางผู้ว่าจ้างก็สามารถค้นหาผู้รับงานอิสระที่ตรงตามความต้องการได้เหมือนกันจ้าในส่วนการให้บริการดังกล่าวนี่นะเขาไม่มีการเรียกเก็บค่าบริการจากแพลตฟอร์มแล้วก็มีความปลอดภัยเนื่องจากว่าผู้รับงานอิสระและผู้ว่าจ้างผ่านการลงทะเบียนแล้วก็ยืนยันตัวตนผ่านระบบ Single แล้วก็ Sign On ของภาครัฐซึ่งในส่วนของคนทำงานอิสระนี่นะก็สามารถลงประกาศงานง่ายๆในสี่ขั้นตอนหนึ่งก็คือการลงทะเบียนเป็นผู้รับงานอิสระโดยการกรอกข้อมูลส่วนตัวสำหรับยืนยันตัวตนให้ครบถ้วนแล้วก็หากมีหนังสือผลการตรวจสอบประวัติอาชญากรรมก็สามารถแนบเพิ่มเติมได้แล้วก็หรือยืนยันตัวตนที่สำนักงานจัดหางานจังหวัดในพื้นที่ที่อยู่ปัจจุบันที่ลงทะเบียนไว้เพื่อเพิ่มความน่าเชื่อถือให้กับผู้ว่าจ้างงานสองนี่นะนำเสนอตัวเองโดยการอธิบายตัวตนที่เกี่ยวข้องกับงานให้โดดเด่นไม่ว่าจะเป็นประวัติการศึกษาประสบการณ์ทำงานทักษะความสามารถรางวัลใบประกาศเพื่อเพิ่มโอกาสการจ้างงานสามนานาลงประกาศงานโดยการเลือกหมวดหมู่งานหลักระบุรายละเอียดอัปโหลดรูปผลงานขั้นตอนการทำงานกำหนดราคาแล้วก็วิธีการส่งงานแล้วก็ส่งประกาศงานตรวจสอบผ่านระบบหากตรงตามเงื่อนไขนาก็จะมีการอนุมัติประกาศงานภายในสองวันทำการจ้า เซนนาก็จะมีการประกาศงานเผยแผ่บนแพลตฟอร์มคนทำงานนั่นแหละจ้าส่วนผู้ว่าจ้างเนี่ยนะก็จ้างงานง่ายๆในหกขั้นตอนก็คือหนึ่งค้นหาผู้รับงานอิสระที่ถูกใจโดยการพิจารณาจากผลงานแล้วก็รีวิวสองลงทะเบียนเข้าใช้งานให้มีการกรอกข้อมูลส่วนตัวสำหรับยืนยันตัวตนให้ครบถ้วนสามสื่อสารสอบถามรายละเอียดผ่านช่องทางแชทของระบบสี่สร้างใบเสนอราคาหรือว่าผู้รับงานอิสระสร้างใบเสนอราคาหากถูกต้องแล้วก็ให้กดปุ่มอนุมัติใบเสนอราคาห้ารอผู้รับงานอิสระส่งงานมาแล้วก็หกให้เรตติ้งแล้วก็รีวิวงานได้จ้างเพื่อจะได้เป็นประโยชน์ต่อไปจากระบบนั่นแหละจ้า แต่ถ้าหากว่าทั้งสองฝ่ายนะมีข้อสงสัยเลย ก็สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่สำนักงานจัดหางานจังหวัดสำนักงานจัดหางานกรุงเทพพื้นที่หนึ่งถึงสิบหรือว่าสายด่วนกระทรวงแรงงานหนึ่งห้าศูนย์หกกดสองกรมการจัดหางาน หรือว่าสายด่วนกรมการจัดหางานหนึ่งหกเก้าสี่ที่น้องสาวหนุ่ยขึ้นในบนหน้าจอนะจ๊ะ บ๊ายบาย